ว่าเคยได้มีมติครม.เมื่อเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ผ่านมานะครับมติครม.ที่สำคัญตัวหนึ่งเนี่ย ก็มีการขยับขึ้นให้ภาคอุตสาหกรรมปิโตรเคมีกำหนดอัตราส่งเงินเข้ากองทุนน้ำมันสำหรับภาคอุตสาหกรรมปิโตรเคมีเนี่ยที่ใช้ก๊าซ แอล พี จี เป็นวัตถุดิบในอุตสาหกรรมปิโตรเคมีกิโลกรัมละหนึ่งบาทตั้งแต่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นต้นไป สิ่งที่ผมตรวจสอบก็คือสถาบันกองทุนพลังงานซึ่งเป็นคนที่จะต้องเรียกเก็บเงินเข้ากองทุนน้ำมันเนี่ยผมไม่เห็นตัวเลข รายรับหรือหนี้ ของภาคปิโตรเคมีเลย ไม่เห็นเลย นะครับสิ่งที่ผมเห็นเนี่ยนะครับนี่สิบหกกุมภาพันธ์ดูตั้งแต่ต้นปีนะฮะสิบหกกุมภาพันธ์เนี่ยผมเห็นแต่ลูกหนี้รายได้ค้างรับจากผู้จำหน่าย แอล พี จี ภาคอุตสาหกรรม ลูกหนี้รายได้ค้างรับจากภาคผู้จำหน่ายภาคขนส่ง เดือนวันที่หนึ่งกรกฎาคมขยับเข้ามาหน่อยเห็นแต่ลูกหนี้รายได้ค้างรับจากผู้จำหน่าย แอล พี จี ภาคอุตสาหกรรม ภาคขนส่ง แล้วก็วันที่ยี่สิบสองกรกฎาคมล่าสุด นี้อัปเดตที่สุดแล้วนะฮะที่เปิดหน้าเว็บในวันนี้ที่ผมเข้าไปดูเนี่ยก็ยังคงเห็นแต่ลูกหนี้รายได้ค้างรับจากผู้จำหน่าย แอล พี จี ภาคอุตสาหกรรม ภาคขนส่ง คำถามคือจำนวนที่ใช้ไปเนี่ยนะฮะแสนตันต่อเดือน แสนตันต่อเดือนบวกศูนย์ไปอีกสามตัว แสนตันเท่าไหร่ล่ะร้อยล้านกิโลกรัมหรือเปล่านะครับเงินมันหายไปไหนที่บอกว่าจะต้องสั่งใส่เข้ากองทุนหนึ่งบาทต่อกิโลกรัมอ่ะ มันหายไปไหนแล้วมาแถลงข่าวบอกว่าตอนนี้ติดลบ สองหมื่น ล้านตอนนี้เหลือ ห้าพัน ล้านเนี่ยถ้าเรียกกับปิโตรเคมีเนี่ยเงินกองทุนจะหมดไหม ภายในเดือนสองเดือนนี้ แล้วยังมาปล่อยข่าวว่าจะขอขึ้นราคา แอล พี จี แล้วจะโขกสับกับประชาชน
แล้วกล่าวหา
แต่ก็ถูกบิดเบือนเบี่ยงเบนประเด็นแล้วก็ตามมาหาให้เจอว่าเงินของกองทุนน้ำมันที่ติดหนี้อยู่ขนาดนี้เนี่ยคุณได้เรียกเก็บจากปิโตรเคมีแล้วหรือยังครับ ปิโตรเคมีปีห้าสี่นะครับตัวเลขอยู่ที่ตรงนี้นะครับ อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพัน ตันต่อเดือน เปลี่ยนหน่วยเป็นกิโลกรัมใส่ศูนย์ต่อท้ายไปแล้วเอาหนึ่งบาทเข้าไปคูณ ต่อเดือน ครับเงินจำนวนนี้อยู่ที่ตรงไหน
คุณอิทธิบูลนะคะ เออคุณกรณ์จะต่อก่อนหรือว่าท่านชวลิตจะตอบอะไรไหมคะ เชิญค่ะท่านชวลิตค่ะ
คือที่ที่คุณอิทธิพลพูดเมื่อกี้เนี่ยมีคำว่าลูกหนี้ค้างรับใช่ไหมครับประเด็นเนี่ยจะอยู่ที่ว่าขณะนี้เนี่ย ทาง สถาบันเนี่ยเขาก็ไปตรวจดูนะครับสถาบันบริหารกองทุนพลังงานนะฮะอันนี้ของกระทรวงพลังงานเนี่ยก็ไปตรวจดูแล้วก็กำลังตรวจเช็คตัวปริมาณต่างๆแล้วนี่ก็เป็นเรื่องหลักฐานต่างๆแต่เงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยลองเช็คต่อไปนะครับเงินมันจะเข้ามาไม่มีหายแน่นอนครับเพราะทุกอย่างเนี่ยไม่หาย
คือแค่ยังไม่เข้า
มันยังไม่เข้าครับ
และใครมีหน้าที่ทวงคะท่าน
คือขณะนี้เนี่ยคือสถาบันบริหารของกระทรวงพลังงานครับ
กระทรวงพลังงานแต่ไม่ใช่กรมเชื้อเพลิง
คือผมไปตรวจ
ไม่ใช่ไม่ทวงนะครับ
ธรรมชาติ
ไม่ปรากฏอยู่ในรายงานใดๆนะฮะ
คือหมายถึงว่า เขาต้องมีระบบตรวจสอบและก็เช็คนะฮะว่าปริมาณเนี่ยที่ที่เขาเก็บเข้ามาเนี่ยมีจำนวนทั้งหมดเท่าไหร่นะฮะที่เข้ามาที่เป็น
ค่ะ ค่ะ
เป็น แอล พี จี ที่ไปใช้สำหรับปิโตรเคมีอะครับ
ค่ะ ค่ะท่านพิสิทธิ์งานเข้าแล้วนะคะช่วยไปตรวจหน่อยนะคะว่าใครยังไม่ยอม